เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปติดตั้งซอฟต์แวร์อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาปรับแต่ง หน้าตาโดยรวมของ Ubuntu ตัวนี้ให้มันเป็นสไตล์ของ GeekSloth ก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่จะยังไม่ติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มถ้าเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับหน้าตาพวกนี้ให้มันเป็นในรูปแบบของผมก่อน จะทำอะไรบ้างทำยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน wallpaper ครับคุณผู้ชม สิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับ ผมจะเปลี่ยน wallpaper ตัวนี้ ตัว jellyfish ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น wallpaper ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ partition หนึ่งที่ผมแบ่งไว้นะครับ ที่ผมเอาไว้เก็บ อย่างอื่นโดยเฉพาะอยู่ตรงไหนนะนี่ไงนี่ไง นี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะ copy รูปภาพตรงนี้นะครับ มาไว้ที่ในเครื่องใน Linux ตัวนี้ก่อน ผมจะไว้ที่ Pictures ตัวนี้แล้วกัน คลิกขวาแล้วก็ paste ลงไปนะครับ ปิดไป ทีนี้ผมก็คลิกขวาตัวนี้แล้วก็ set as wallpaper เลยนะเรียบร้อย อันนี้ก็เป็น wallpaper โปรดของผมนะครับ อันนี้คือ step ที่ 1 ที่ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นสไตล์ผมนะครับ step ที่ 2 ผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้มันกลายเป็น ภาษาไทยก่อนแล้วกันนะครับ ภาษาไทยนะครับยังไม่ถึงขั้นปรับเปลี่ยน format ผมจะเปลี่ยน format อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่าที่กันทีหลัง ตอนนี้เห็นว่ามันเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ แต่ผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับมุมล่างซ้ายแล้วก็มาที่ settings ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นหน้า settings ตรงนี้มา ในหน้าแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ หรือว่าเรากดออกไปก็ได้ ทางขวามือเนี่ยมันจะมี settings ตรงนี้อยู่ เนี่ยคลิกปุ๊บ แล้วก็มาคลิก settings ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะอันเดียวกันนี่แหละ เราเลื่อนลงมาที่ region and language นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือก format ตรงนี้ ให้กลายเป็น United States แบบนี้ แล้วก็ done แค่นี้นะครับ แล้วก็ restart จริงๆก็ log out แล้วก็ log in เฉยๆก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ log in เข้าไปนะครับ เมื่อเราพิมพ์ password ของ root user ของเราแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมจะ ชอบ แบบนี้มากกว่านะครับ มันดู clean กว่า นี่คือ step ที่ 2 นะครับ ส่วน step ที่ 3 เนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะให้มันแสดง mouse volume ตรงนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันดูรกตานะครับ ผมก็จะเอา mouse volume ตรงนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวจะจัดเรียงตรงนี้ใหม่ ผมก็คลิก settings เหมือนเดิมนะครับ มาที่ setting ตัวนี้แหละ settings แล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยเลือกมาที่ appearance นะครับ appearance แล้วก็เลื่อนมาที่ dock ตัวนี้นะครับ dock แล้วก็มาที่ figure dock behavior ตัวนี้นะครับ behavior ตัวนี้ เนี่ยจะเห็นว่ามันมี show volumes and devices ตัวนี้นะครับ เราปิดไปเลยเห็นไหมครับ ออกไปละ อันนี้มันค่อนข้างรกหูรกตาผมนะครับ เพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยมาได้ใช้ตรงนี้เท่าไหร่ เพราะว่าแล้วก็มาดูในไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ other locations ตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้อยู่แล้ว เราสามารถที่จะ pin แล้วก็ favorite ไว้ได้อยู่ดีนะครับ มาทำเป็น เดี๋ยวผมจะให้มันแสดงตรงนี้แล้วกัน สมมติว่าผมจะเอาตรงนี้นะครับ partition นี้ ผมก็คลิก ได้ไหม คลิกลากลงมาไม่ได้ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น step ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเปลี่ยนนั่นก็คือ ผมชอบใช้ธีมที่มันมืดๆนะครับ dark dark อันนี้มันสว่างเห็นไหมครับคุณผู้ชม ผมก็จะมาเลือกเป็น dark แบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะ นี่ มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ละ มืดๆ สีดำแบบนี้ มันก็จะดูสบายตากว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าผมก็ชอบแบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ size small อันนี้ ผมจะชอบใช้แบบ small แบบนี้นะครับ เมื่อกี้มันก็ใหญ่ไป เนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าจะเอาไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นไหมว่ามันใหญ่กว่าปกติ ผมจะชอบลดลงมาให้เหลือสักประมาณ 32หรือไม่ก็ 36 นะครับ แต่ 32 แล้วกัน นี่แบบนี้เห็นไหมครับ น่ามันจะเล็กลง เราก็จะมีพื้นที่ในการทำงานตรงนี้มากขึ้นนะครับ เจ๋ง แล้วก็ show on เนี่ย ผมจะเลือก show all displays เลยนะครับ ให้มันโชว์อันนี้เนี่ยทุกๆ display ไปเลย หรือจะแสดงเฉพาะ display เดียวแบบนี้ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ โอเค เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีตรงไหนอีก ที่ควรจะแวะเข้าไปดู sound power dim screen blank screen แล้วก็ suspend เมื่ออยู่บนในแบตเตอรี่ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบตเตอรี่อยู่ก็ให้มัน suspend ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเราปล่อยมันทิ้งไว้นานๆเนี่ย power button behavior เนี่ยไอ้ปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power ของเครื่องเราบางทีเราไปกดเผลอไปกดโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย ผมจะมาเลือกตรงนี้ให้กลายเป็น nothing นะครับ แบบนี้ เพื่อให้กดปุ่มแบบนี้แล้วมันไม่ปิดเครื่อง เห็นไหมครับ มันไม่ปิด แต่ถ้าเราเลือกไว้เมื่อกี้เนี่ย power off เนี่ยแบบนี้เนี่ย เรากดปุ๊บมันปิดเครื่องเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยไอ้ปุ่มเปิดปิดตรงนี้เนี่ย บางทีมือเรามาโดนโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ อันนี้เราก็เลือกไว้แบบนี้ ส่วนเวอร์ชันนี้เนี่ย เวอร์ชันUbuntu นี้เนี่ย มันสามารถที่จะแสดงแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เราคลิกเปิดตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าแบตเตอรี่ตรงนี้มีอยู่ 100%แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเปิดนะครับ ผมก็จะปิดไว้แบบนี้ มันดูรกๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบ คุณผู้ชมจะเปิดจะปิดก็เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ เรามาดูตรง multitasking นะครับ multitasking ตรงนี้เนี่ยผมก็จะเลือกให้มันเป็น workspaces on all displays แบบนี้เลย ให้มันแสดง workspace บนทุกๆ display แบบนี้เหมือนกัน ให้มันเหมือนกันนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมชอบให้มันเหมือนกันในทุกๆหน้าจอเวลาที่เราต่อหลายๆจอนะครับ แล้วก็มีตรงไหนอีกที่ควรจะมาดูในเบื้องต้นตรงนี้ จริงๆมันจะมีต่อจากนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไว้ EP ต่อไปดีกว่า โอเค ก็จะประมาณนี้ในเบื้องต้นนะครับ ที่เรายังไม่ทำอะไรมันมากมาย นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปรับแต่ง เบื้องต้นในสไตล์ของผมนะครับ ในเบื้องต้นเลยว่ามันจะมีหน้าตาประมาณนี้แหละ แบบเรายังไม่มีซอฟต์แวร์อะไรเลย แบบเปล่าๆ plain ๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ผมจะพาย้ายปุ่ม 3 ปุ่มนี้ที่มันอยู่ทางขวาเนี่ยมาไว้ทางซ้ายตรงนี้นะครับ เนี่ยเวลาคุณผู้ชมสังเกตดู มันจะมีปุ่มอยู่ทางขวา มีปุ่ม minimize maximize แล้วก็ปุ่ม close นะครับ มันจะอยู่ทางขวา แต่ผมถนัดที่จะเอาไว้ทางซ้ายมากกว่า ผมถนัดคลิกทางซ้ายตรงนี้มากกว่า ดังนั้นเราจะเอาปุ่ม 3 ปุ่มพวกนี้มาไว้ทางซ้าย EP หน้าเดี๋ยวผมมาพาทำนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไป EP นี้ไปแล้วครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
อีอะ